นายลิขสิทธิ์ผลจันงามรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 เป็นประธานจัดกิจกรรม 7 มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2565 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงริเริ่มจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน อีกทั้งเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ในโรงเรียน ทั้งนี้ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงส่งเสริมให้ประชาชนใช้วิธีการสหกรณ์ในการดำเนินชีวิตร่วมกันในพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงและได้มีการจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดและได้แพร่ขยายไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการแนะนำส่งเสริมเผยแพร่ระบบงานสหกรณ์สู่ประชาชนเพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงยั่งยืนซึ่งได้มีการระบุเป็นยุทธศาสตร์ในแผนการพัฒนาสหกรณ์และกำหนดให้มีการเผยแพร่สหกรณ์สู่นักเรียนทั้งนี้โรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศจึงได้จัดกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านปวงคำโรงเรียนบ้านแม่เทยโรงเรียนบ้านโฮ่งลี้และโรงเรียนบ้านนากลางจำนวน 250 คนเข้าร่วมในกิจกรรมโดยการจัดกิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการดำเนินงานตามวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์กำหนดให้มีกิจกรรมฐานให้ความรู้ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์มากขึ้นและหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีความสุขและมีความรู้จากกิจกรรมต่างๆ ฟงวินศักดิ์อัศวินรายงาน